เดี๋ยวพาเบิ่งของเพิ่นครับ แม่เพิ่นว่าได้สองกระติก
ลุ่มเลิกอยู่บ่
มื้อนี้ได้สองกระติกนี่ครับโอ้ย
โอ้ย มันเลิกเป็นหม่องมันเลิกเป็นหม่อง
เงี้ยบ่
นี่ครับ ยังเวียนไม่สิมวนครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ โอ้ปลาต่ำจน เก่งที่ขาดบ้าน กินไม่รู้ออก ต่ำแห้งหลาย โทษโทษโทษ โอ้ปรากฏใหญ่ต่ำ
กุ้ง
แต่มายามมื้อเว้นสิคือแบบนี้
อืมนะกำลังเว้นสิคือ
คนก็หลายแบบ
พูด
จะม่วน
อุ้ยมันได้ถืออีดีค่ะมากกะถือมันบ่ได้เรียกคำเรียกหยังเด้
อืม
เป็นแห้งนี่ดียังเป็นแต่สอน
อ จักไปตุ่มพอสิไปเฮ็ดเอามื้อ
เพิ่นก็พะแยงเขียวใหม่ๆอยู่เนาะเพิ่นก็กอง
โอ้ปรากฏตัวนึงต่ำ อันนี้หักเลยวะ
มึงแน่ เบิ่งแน่
ฮะ กดฟองไหม
พูดน่ะ
กำแยงเด้อปรากฏ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม วันนี้มากับพ่อกับแม่ครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้มาลงสีครับ หาล่าป่าหน่อยครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สิมีบ่ เพิ่นมาสอนปลาแก้วครับ
ลงเลิกไปในป่าเป็นไง
สิมีบ่พุ่นครับคนหลายครับ
กินบ่
เอาแย่งกันขาดมาครับสิได้พอกินแลงมาครับ
เงี้ยกันยุ่มเอา
มาลองเบิ่งซื่อๆนะครับ
โลก
นี่ครับบรรยากาศ
หลายๆวะล่ะพี่
บรรยากาศสียามมื้อแลงครับ
หลายขึ้นบ่ปลาเดี๋ยวนี้ เอาจะมากับไผ มากับไอ้แก้ว
เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งกันเจ้าครับ
หลายคนละเนี่ย
เอามาสอนกินแรงซื่อๆนั่นนี่
ไปกินอยู่ทำกินแรงมาสอนโลด
มา แย่งขาด แย่งแย่งยุ่มแย่ง
สอนจังใดดิ
สอนจังไหนสอนเลิกปานนั่นบ่
นี่ครับ
โอ้ยก็แล้วแต่น้ำเลยเนาะน้อย
อันนี้พ่อกับแม่เพิ่นมาสอนครับ
ส่วนถ่ายคลิปเฉย ส่วนไปถ่ายได้กระติก
นี่ครับ นี่แม่เพิ่นได้
บ่ถือบ่ถือแล้วลูกมื้อนี้ มันเบิดเวลา
มันต้องย้ำกับเว้นบ่ครับ
แล้วแต่ช่วง
บ่ายสองบ่ายสามแล้วแต่ชื่น
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่มันสิมานี่ครับ
แม่น มื้อนี้บ่หวาน
มื้อนี้เพิ่นว่าบ่มานครับผม
แต่สองติกบ่หวาน
โอ้ได้สองตีครับ เดี๋ยวว่าเบิ่งในกระติกเพิ่นครับ
ทำสิกินได้กินอยู่
อืม
ตามกินเลี้ยงได้กินอยู่ดอก
นี่ครับ
น้ำเลิกกลัวลงเด็กกูเล่าเลยยังไงวะน้ำเลิกกูเออ
ผู้ใดเดียว
เพิ่นย่านนำสีครับ
น้ำเลิกกูลงเด็ก
เฮ้ย
นี่ครับ
กูให้เว้ากับเมีย
ไปเบิ่งครับ เอา เอาลองเบิ่งครับ ของเขาสิเป็นยังไง นี่ไงเอาเล็กหน่อยมาน้ำครับนี่
เอาลงเลิกปานนั่นบ่
ลุกเลิกว่ะ เพ่งแยงเพ่งแยงยุ่มหมดเลย
แค่แยงอีพันหนูกัดขาดเบิดจากสุดได้บ่ได้
เปิดเบิ่งของเพิ่นได้บ่
ได้ เดี๋ยวพาเบิ่งของเพิ่นครับ แม่เพิ่นว่าได้สองกระติก
ลุกเลิก ลุกเลิกหมด
มื้อนี้ได้สองกระติกนี่ครับโอ
ลงเลิก้ปานนั่นบ่
ย
มันเลิกเป็นหม่องมันเลิกเป็นหม่อง
เงี้ยบ่
นี่ครับ
เจ้าจะ ไหนกินเลย
เดี๋ยวมีดูปลา
อืม
ดูสิยาได้ตั้งเยอะ
นี่เพิ่น ได้สองกระติกครับ
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปช่วยพ่อบ่ได้เด้พ่อแล้วบ้านน้ำเด้
ตอนอีกลองนึงกับเช้าดอก
ฮะ
มันมองนี่เดียว
โทรศัพท์ไปใส่หนุ่ม
แม่นบ่
คุณ
มองมันจะอยู่ประมาณสอง
เอากุญแจไปไว้นี่
บ่ เฮ้ย
ไปครับ เอาขึ้นเอา
คืนนี้บ่
ก็ลากไก่ไม่น้อยย่างน้อย
เอาขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เลย
มาเบิ่งครับของเขาเป็นยังไง
เอาขึ้นนะ ลากไก่คือโกดิที
ของเขาเป็นขาดอยู่
ลากไก่เนี่ยนี่คุณย่าง
เจออยู่มา
นี่ครับสอนปลาแก้ว
ไง คุณยกขึ้นเลยนี่
ยกกันเลยบ่
เออบอกแน่
มีประตูครับ
มึงเต้นชวดชวดอยู่พุ่นบุ้ย เอามองขาดออก
โอ้มามามาไป
มอยล่ะ
เอาหมอมาแม่นุ่ม
บอกว่าผิดว่าผิดว่า
โอ้หาตัว
บ่หาโตดอกมันคำแล้วส่งมาเด็ดๆมืออื่นเฮามาโดด
คุณพ่อมองพ่อครับ
กระสีน้อยมันถือเนี่ยไปอย่างกัน
คุณซีดอกไปเลย
ผิดว่าผิดว่าเดี๋ยวคนนี้หอด
ไม่ไม่อันนั้นของย่าดูไม่ได้
นิดหน่อยเบาหยาครับ หน่อยมาเล่นน้ำ
อ่ะนั่งลงได้เลย
ข้าวเอาไปไหน
เอาตัวขึ้นมาขึ้นมา
เอาเขาก็เอาเนี้ยมาตัด
เอาเพิ่นบ่ตักดอก
เพิ่นเฮ็ดจังได๋สั่น
เพิ่นก็กำ
เอาหมวกตากเอาตัว
เพิ่นกำเอา
ซิดว่าสั่น
ได้ พอกินแล้งนี่ครับ บ่เป็นมืออาชีพ
พุ่นเพิ่นไปเล่นตะพุ่น
แล้วไปจ้างเขาเจ้าเลย
เพิ่นอยากไปแล้วเพิ่นอยาก
เอาเจ้าเฮ็ดหยังคือเฮ็ดจังสั่นก็อยู่นี่
เอามันก็บ่ไปจัง โอ้เพียงแยงบ่เป็นตุงเนาะเฮ็ดจังได๋
อืม
เอาเอาหมวกตากเอา
โอ้มือไอ้ขี้มืออัน
มึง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 
บ่แม่นเอาอันนั้นเลยแม่ยุ่มบ่แม่
นี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปาน
ไปฮอดปัดสวดท้งหน่อยบ่
บ่เข้า
เดี๋ยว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 แม่ใส่หมวก
มาครับบานแรกได้หยุมหนึ่ง
คันคันแม่นได้แดดจังสิได้หลายกว่านี้เอาลงไปต่อ
ปลาอันนี้ปลาสะทุงครับ อันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นหยังครับนี่ ทางนี้เอิ้นปลาแก้วเด้อครับ
เลือกเลือกบ่ไปเด้
นี่ไงปลา
น้ำรถ
ว้าว
อย่าฝ่าเนาะ
ลงต่อครับ
คุณตาบ่อนบ่บะบ่บะ
นี่มันเป็นหาดทรายครับ หาดทราย อยู่ซีแถวบ้านนี่นะครับ
เขาดิจับเนาะ
ลี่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 
คือเขาหัน
บ่เข้าเอาขึ้นเลย
ไปเลยบ่
อือ
เอาก็โอ้อันไปพ่อสะบัดมากกว่าตัว
หาบ่
ก็ติดยกขึ้นกลางบุญวะ
เรื่องกลางที่ยกขึ้นเลย
มีมือสมัครเล่นเพราะกินแรงครับ สิได้พ่อหมกวะ
เอาช้อนเนาะเอาช้อนไปแก้วเนาะก็เป็นขาวงาม เอาขึ้นเอาขึ้น
ไปเลย อืม
เต้นงามงามงามแล้วยับขึ้นมา
อืม
ได้มั้ยได้มั้ย
ยับขึ้นมาทางตื่น
นี่นี่
นี่ตัง
นี่
มีอยู่มีหลายอยู่ได้บ้าน
ได้บ่
บ้านนี่หลายอยู่อุ้ยปุ่นเต้นหรอก
ได้เร็วได้เร็ว ได้เร็ว
โอ้โหก็เตี้ยโพดเนาะ
<laughs>
เอาอะไรมา
นุ่มมาหมอมาเนี่ยนุ่ม
โอ้ย
ลืม
โอ้ยหลายอยู่บ้าน ปุ่นน่ะอุ้ย
มึง บาท บาทนี้ได้หลายก็บาทที่แล้วครับ
ไม่ถือมวงขาด
เพิ่นว่าย้ำกลางเวียนครับเป็นจัง
ตรงนี้มันจังขึ้นดี
แตก นั่นล่ะเพิ่นมา ส่วน
ปุ่นน่ะอุ้ยเอาหมอมาสู
นั่นแหละใส่ทั้งมุมกันแหละมั้นจะกำไง
ปุ่นน่ะอุ ย ปุ่นน่ะ ปุ่นหลายๆ
ไปใส่หมวกใส่หมวกมันจะหลุดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อบ่ได้บ่ ไปต่ออีกบ่ได้บ่ไปต่ออีกเป็นหยังเฮา
ก็อีกบาทหนึ่ง
ต่ออีกโลด
เพิ่นว่า
พุ่น
ย้ำกลางเวียน
นี่ก็ถึงหลายกว่านี้ว่าซั่น
ย้ำเวียนที่ได้หลายครับ
โอ้พระเจ้าก็คงได้กระดอเนาะผู้ละก็คุก็หมอ
เพิ่นมาสอนไปขายเจ้าของมาสอนกิน
ก็จะหาเงิน ก็จะหาเงินเนาะ
พระเจ้าหาเงินเนาะ
นี่เขากินอย่างเดียวครับ
ปลา ก็ได้อยู่ด้วยล่ะ
เหยียบหอยแล้วเหยียบหอยแล้ว
ได้ตัว
มาเบิ่งวิธีการ
คันเดียดๆยังสิได้กว่านี้
เฮ็ดซื่อๆนะครับ
นี่นี่นี่ดูปู่เนี่ยทำอะไรอะ
อื่นเฮามาโลดมื้ออื่น
นี่ค่ำเลยนี่ครับห้าโมงแลง
อืมมันทำแล้ว
สิหกโมงแล้ว เพิ่นว่าต้องบ่ายบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
ดูรอดู
ดึงเล่น
หาปลา
สวัสดีครับก่อน แล้วมีสวัสดีครับก่อนครับ
แล้วมีเล่นน้ำสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ว่าสวัสดี
อย่าพาลูกมันลงเลยเลยพุ่น
ปาไปเล่นข้างบนปาไปเล่นทรายปะ แม่พาไปเล่นทราย
ซุ่มใดมาอีกกับเพิ่น
<laughs>
นี่ยังก็จะดีกว่านี้
ไอ้ยังกับกวางถึงน้ำกับขาด
ดีแล้วตัวมันยังได้อยู่ วันนี้สิได้ร้อยคิวอยู่บัด
ว่าข้าวเลิกเรื่องได้สุดได้
บ่เลิกดอก
มันบ่เป็นหาดเลยดินี่ อันนี้
ห้อยเขาเจ้ามาสอนอยู่เด้ล่ะนี่
เป็นหาดมันนี่ครับ
เดี๋ยว
ก็ขึ้นมาขึ้นมาโลด
เอา
คันมันบ่แม่นซ้ายมันก็บ่ค่อยถือดิ
ได้อยู่
ใช่อยู่
แม่นบ่
อืม เขาเจ้าทางน้ำแข็งมาใส่
<laughs>
ต่ำ
เฮ้ยเขียว
เอาขึ้นขึ้นขึ้นพอละ ไปอีกบัด
โอ้ยกมึงเนี่ยไปอย่างนั้น
มันหลุด อื้อ
ถอยมาอย่าง นี่โอ้ว่ะมันมีตัว
แสดงว่ามันบ่มีใด
มันมีตัว
ผู้ใด
ทางนี้บ่มีครับ
เจ้าก็จะยกขึ้นสูงหลายข่อยมันเตี้ยแม่ แล้วยกขึ้นว่าสั่นพุ่นขาดตรงโปงอยู่มันสิมีมาแต่ใส่พุ่น เอาลงไปพุ่นแม่ เจ้าว่าข่อยเฮ็ดยากบ่ข่อยเตี้ยนี่
มันยกขึ้นจังได๋มันขาด
มัน
เมื่อนั้นป้องขาด
มันบ่เข้ามาจังว่าเขาเจ้าบ่มาพี่
บาดนี้บ่หมานครับ ได้หยุมหนึงอีกแล้ว
ไปคือต้มเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเจ้าครับ เบิ่งกันเจ้า อันเจ้ามาใหม่ครับมาเพิ่ม นำทีมโดยไอ้หลุดครับ
เป็นหยังอีกบาทนี่
ไอ้หลุดพาเล็กหน่อยลงมาสอนครับ
เฮ้ยมาน้ำกันมาหามิ
<laughs>
เออนี่หอดไฟมึงเนี่ยนี่
หามีมยังคือ ครับ เล็กหน่อย
หอยบ่ได้มาสอนปลานี่เด้หอยมาถาดสอนกุ้ง ฮะ หอยมาสอนกุ้งบ่เห็นหมดไฟ
มามาสอนกุ้งบ่ ปลาบ่เอาเอาแต่กุ้ง
เพิ่งฟังในนุ่ม
ของแม่นุ่ม
ของสมา
ไปเบิ่งเพิ่นครับ
นี่ล่ะล้อนี่ กลางระบอก
นี่เพิ่นมาใหม่ครับ
ว่าจังไหนของตะมาใส่สองสองบาท
<laughs>
เอาเห็นไหนคนกินเหล้าไหม เสียคิ้วน้ำเป้าตี นี่เป็นยังไงกูพาติมาสอน
วัน
สอนกุ้งสุยาป่าเด้อ
ไปไปพ่อพากันขึ้นก่อนซุ่มสอนมาแก้วพี่
ว้ายกูความตะมาผมจะสอนได้สองบาท
เป็นครับ
บัวบ่ได้ตึกครับผมบ่ได้ตึก
กูมาสอนกุ้งจังไดกูว่ากูต้องสอนป่า
แม่นก็สิบ่เมาก่อนก็บอกตัวว่าสิทานสอนกุ้งที่นี่
กุ้งมันขึ้นอยู่ว่ะยามมื้อแลง กุ้งมีบ่ครับยามมื้อแลง
กุ้งมีอยู่ครับกุ้งอ่ะ ถ้าว่าอยากสอนนั่นตัวใหญ่ก็เขียนพ่อใหญ่เปื่อยเด้อกุ้งอ่ะ
อ๋อกลางเวียนเอา
วันนี้แบบนี้
มักเว้า
ตัวนั้นแทงตัวใหญ่ ตัวอ้วน
เออรอขาโรงเรียนนั่นล่ะกุ้งเขียนพ่อใหญ่เปื่อยถ้ามักสอนตัวใหญ่น่ะ
ตัวหนาวัดบ่ปานใดตัวนั้นเป็นตะกินอยู่ เออหนาโรงเรียนเป็นตะแซ่บอยู่
เบิ่งครับ เป็นลงไหม ต้องทิมช่วงปะ
มันได้เข้าคิ้วซะแล้ว
ได้แล้ว บุกหน่อยนึงครับ ต่อคิวครับคนหลาย
น้ำเหี่ยวใส่นะครับ
ไม่ได้ดอก
มันมาขึ้นที่ป่าไหมเหี่ยวใส่ไหม
มันดังไงหลายมันก็เฮ็ดยากเห็นบ่
เขาเฮ็ดเอาเนาะ
อืมมันไงหลายมันก็เฮ็ดยาก เอาเจ้ามาเพิ่มเตื้อตื้นแท้อยู่นี่
ของบ่ลงมาเนาะ
นะครับ
ตรงนี้เขาต้องมาสอนป่า
อ๋อ
ตอนนั้นตั้งเรื่องของเจ้าสิ ขึ้นรับเนาะ กินดี
ไปเลย
กินดี
ไปเลยไปเลยบ่ต้องเอา
มันจะลอยอยู่นี่มันออกป้องขาเจ้าแล้ว เอาขึ้นเอาขึ้นป้องขาเจ้าน่ะ เจ้ากระยับขึ้นมา
มาเบิ่งครับ สารน้ำกลนจะมีบ่
เจ้าอย่ายกจังซั่น
ยกขึ้น
หัวเตี้ยแหม่ เอามันบ่มีแต่มันโซนน้ำโทนกันโทษ
ถามัน
อย่ายกจังซั่นเออ ข่อยเฮ็ดง่ายๆกว่านั้นแน่
โอ้ย ระวังจับ
อันนี้ครับ ได้มาครับผม
ต้องเฮ็ดไปอยู่หั่น โอ้ยมันเบิดแล้วมันลง
เดี๋ยวทีมช่วงนี้ครับนะครับ
มาเอาหมอมา
เดี๋ยวก็กินนั่นแหละ
เป็นทีมช่วงคราวหนึ่งครับ
มันนั่นกันโทษ นั่นน่ะเอามาแม่ ต่อด้วยน่ะ โอ้เนี่ยล่ะบ่พี่เนี่ย
<laughs>
เอาไปซะผู้ได้หลายเด้อ
เพิ่นครับ เพิ่น
ผู้ว่าท่านได้กินให้เพิ่นสอนกัน เออให้ได้กินแน่ ได้สองหมกก็พอดอก หมกนึงกินหมกนึงไปวัด
ยำดูไหนนะครับมันสิเขาให้ตีนก่อนเนี่ย แก้อ่อน
<laughs>
กุ้งนะ
กินไปขางนึงเนาะต้อม
ขึ้นนี่ทาง
กันแน่
มาครับ บ้านนี้ได้บ่
พุ่นปลาแล่นขึ้นมายาวๆอยู่พุ่น มามาถือกแยงอยู่โคกนี่เด้อ
ดึงน้ำเนี่ย
เอาขึ้น
โอ้เนี่ย
โอ้ย
โอ้น้ำดึงน้ำแยงขาดนี่
เต้นยิบยิบยิบอยู่
พี่พ่อตู่
บ่ได้ดอกสู
นี่มาครับ
อืม
บาทว่าไง
ใส่ละหมอเฮาดิ
เป็นหมูเนาะก็ขึ้นเป็นหมู
เขามาสอนกุ้ง
ใช่ครับ
ตอนบ่วางสิได้
ยอดไล่กัน
บ่ได้ก็ยังสิมาสอน
พูดเถอะยิงนกบินพูดเถอะมันจะเสียน
<laughs>
เอาล่างแล้วไปพยางก็นี่คือมัดดีแต่คือบ่หัวขึ้นไปรถ
มัดแล้วเรียบร้อย
มาพี่
เป็นขึ้นเมียนะครับ
จะกลับบ้านแล้ว
พุ่นไปเบิ่งพุ่นเอ้ย
กินเอ็มร้อยได้บาทดู
ไม่ได้นี่มันบ่ถือท้องร่องมันบ่ถือ
บ่ถือกันบ่
ต้องสิกินได้กินน้อย
เมียนอยู่ครับ
ซ้ำสิกินได้กินบ่ซ้ำหมกนี่หมกสองหมกนี่
ถ้ามีกิน นี่ครับ
เออใส่หัวแกง
บ่แกงดอก
ยังจะได้กินหลาย
ปกติอะบ่อยู่คำมานี่เด้
นี่ มื้อนี้มันบ่ได้คือซุมื้อบ่
ๆไปยังสัน หมูอันนี่ขึ้นรุ่นเฮามื้อนี้ขึ้นก่อนเฮา
มื้อนี้น้ำเราเปิดน้ำไว้
เมื่อวานพญสันบ่มาดอก
บ่
บ่แม่นแล้วแล้วว่าแล้ว
มันได้เต็มติ๊กแล้ว
เออเต็มติ๊กแล้วบ่ค่อยเบิ่ง
อ๋อเพื่อนเราเต็มตีกนี่ <laughs> มันบ่มีแนวใจแล้วดิ
บ่มีแนวใส่
เออ
เต็มติ๊กมากว้างแม่บ่ค่อยเบิ่งแม่
ผู้เมียว่าอั่นอย่าเฝ้าขึ้นกันลังถึกเพิ่นว่า
แล้วมาก่อนหมู่เอี้ย
เอาแล้วมาก่อนมื้อเจ้าบ่
เมียนเอี้ยมาไปสองกวยมาแต่ตลาดวันจันทร์ จะไปขายปลานี่ล่ะ
มานี่เจ้าไปขายเจ้าเฮ็ดจังไดไว้เจ้าเอาไปขายยามเช้า
แจ้งไว้อาบน้ำแข็งตัว
ติ
เดี๋ยวนี้ไหนน้ำนี้มีน้ำแข็งเลยนี่
ขึ้นนี้เหรอ
ข่อยว่าแม่เจ้า
ขึ้นนี้ขึ้นนี้
ลงทุนมื้อละสี่สิบบาทน้ำแข็ง
ข่อยว่าแม่เจ้าอั่น
ตัวซ้ำปลาซิวปลาซิวเอามีบ่
ข่อยว่าแม่เจ้าขายหมกบ่แม่นบ่
ขึ้นไปขึ้นไป
บ่นี้
บ่แม่นปลาเจ้าแม่นตัวซ้ำมันปลาซิวเอา
พุ่นปลาบ่อนอยู่พุ่นสอง
อืมป่าบอลบ่เข้าดอก
เจ้าหาเบิ่งคำกว่านี้แห้งร้ายกว่านี้
ที่
อือ
ปลาติด
ไปทำไมสูเฮ็ดลงมาทำไม
ยุบยิบยุบยิบปวด
หรือให้กูพอก็เกินสูจังสิสอน
แม่น
นี่ปลา นี่หรอ
เบิ่งเจ้าก่อน
ฮะ เบิ่งหยังบ่มี
บ่มี
บ่มีเลยตานี่
เอาขึ้นไว้ว่าซั่น
ว่า ไปบ่ได้หรอก
นั่น
หาโต
ปลาตู
อ่าตัวเดียว
<laughs>
คำหนึ่ง
โอ้
ขึ้นไว้ก็ได้เลยล่ะ
กุ้งกำลังถือกนั่น
ใจ
นี่มีหอดกุ้ง
ปลากล้วยปลากล้วย
เบิ่งมึงบ่กุ้งกุ้ง
บ่แม่นกุ้ง
เบิ่งข่อยสิเบิ่ง
ฮะ
เรื่องโคเพ
พุ่นกุ้งเด้อ
กุ้งใหญ่กว่าญี่ปุ่น
พุ่น
โอ้นี่แตกส่วนครับ
สวดมันนี่มันนี่ได้หลาย
ให้เพิ่น
กุ้งกำลังถือว่าซั่นมีตัวเดียว
กุ้งมีตัวหนึ่ง
เขาแง่ง
เวียดนาม
เอามันกุ้งมีอีหลีเด้ฉลุด
ห้วยกัน เออรถแต่มันรุ่นนั้นนี่ห้วย
ผมว่าเขามาหาส่วนกุ้งได้หน่อย
ฮะ
ผมว่าหาส่วนกุ้ง
เอาลงมาแม่ตัวกูสิได้ลงกูสิได้ขึ้นไปลง
ปุ่นเขาปล่อยน้ำไว้เขาประกาศ
ขึ้นไปลงเลย
เขาประกาศปล่อยน้ำไว้
ปล่อยน้ำใส่บัตร
ปล่อยน้ำ ใส่โอ่งไว้ น้ำประปามันแตก
อ๋อ นึกว่าปล่อยน้ำเมียง
ตื่นตื่นคือจังบัก
ก่อนแต่แม่
เอาสุกก็บ่ลง
บ่รู้มันมันจอบปลาบอดอยู่
ไปลงทำไมกูสิสอนเด้ กูสิเป็นรัดเด้บ้านนี่
อาจารย์จะพาลงกูจะไปลงที่
ให้กูลงก่อนก็ได้ อย่ามาเอาลงได้ตาม
นั่นบอดอยู่ <laughs> เมียเมียเอาไว้หันซะกู ขึ้นนี่
กันเลยกันเลย ยังเวียนไม่สิมวนครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ ปลาต่ำจนตายเก่งที่ขาดบัน กินไม่รู้ออก ต่ำแห้งไร โทษโทษโทษ โอ้ปรากฏใหญ่ต่ำ
กุ้ง
แต่มายามเว้นสิคือแบบนี้
อืมนะกำลังเป็นสิคือ
คนกันหลายแบบ
พุ่น
จะมวน
อุ้ยมันได้ถืออีดีคำมากกะถือมันบ่ได้เรียกคำเรียกหยังเด้
อืม
เป็นแห้งนี่ดียังเป็นแต่สอน
อ จักไปตุ่มพอสิไปเฮ็ดเอามื้อ
เพิ่นกับพะแยงเขียวใหม่ๆอยู่เนาะเพิ่นกับกอง
โอ้ปรากฏตัวนึงต่ำ อันนี้หักเลยวะ
มึงแน่ เบิ่งแน่
ฮะ ปดมองไหม
พูดน่ะ
กำแยงได้ปรากฏ
นั่นนั่น
อืม
โอ
บ่ไป
ไป
้กระป๋องหมด
ปล่อย
ปล่อยมันซะหำ
เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับ
ปล่อย
ปล่อย ไปแล้วไป
นี่เอา
ไปตัวเนาะ
มันใหญ่
เอาอีกก็เกิน มันได้
เนี่ย
เขาเขาล้อเขาล้อเขา
หมกอยู่
ไปครับไปตั้งหลักไหมเอา มาครับมัน ลงใหม่ละ
จะแม่นปัด
อืม
บ่ได้สอนหลายปีดิ สอน แต่เป็นบ่าวมาสอนอยู่ กับผู้สาววันพระกยา
น่า นี่ก็นี่ก็ทาสอน ทาไม่ห้างกันสิคือบ่เห็นจักเที่ย
แม่เขาบอกมาหาสูดอกเขาย่าน
นั่นติดเลยบ่ป่า
เอาขึ้นแม่เฒ่าเอาขึ้นไว้ขึ้นมา
ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่
โอ้ยจะเฝ้าไหลถึงก็ขาดอีก
แม่ก็หยุดไว้ก่อนลากลากพ่อสิมานำ
เบิ่งครับคือว่าบาทนี้
ขึ้นไปแยงเห็นบ่ เอายุ่มไว้ดิ
มันกูไปงมไว้เด้นี่
มีแต่เพียครับ
เอามันไม่ปลาแต่นั่นเด้บัดเอาลงเอาลงเอาลง คือบ่มีบัดนี่
นั่น
คือบ่มีปลา
มีบ่ครับ
บ่
สวัสดอุ้ยมีโพด บานละซ้ำนี่มันก็ดีแล้วตัวโอ้จะเป็นสิทธิ์
โอ้เดี๋ยวกูยาก
สิทธิ์ซะว่าฉัน
บาทละหยุม ไปยังไง ปลาขาวม้วนบ่
ปลาอืมปลาแปบ
ปลาเปรียบหน่อย
มามามา
ปลาซิวเอานี่แหละปลาซิวเข่าปลาซิวเอา
มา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 สอดไป
ไปครับตัว
เอาสิได้หมกเลยตอนนี้
โอ้ยพอละ
ฮะรอบนี้ก็พอก็ได้
รอบนี้ห้องเจ้า
ฮะ
เขาฟังละไปมันมีทางหรอมันเขาฟังละไปเดี๋ยวมึง ไม่ได้เขาฟังได้เนี่ยมันอยู่แต่กลางอยู่
ยังยากยากไปดิ
เนี่ย
อย่าหลอกเขาลงเลิกปะนั่น
<laughs> บาทนี้ครับพอครับ
เพี่มัน
มืออื่นยังมาใหม่
มันเป็นเรื่องน่ารักของเขา
เอา
รุดเพี่มันเดือกเดือกหกทุ่มมาจังมาก่อนเนาะ
มื้ออื่นเฮามาแต่เช้าโลด
ว่ายมันจะเศร้าหลาย
<laughs>
นี่มันเลิกเหรอถอยขึ้นไป เอาไปหน้าห้องแก๊กๆเลย
มื้ออื่นเฮามาแต่เช้าโลด
เอาอีก
มือเด็ดๆจังมาครับ
เอาอีกเที่ยนึง
บ่ คันนั่น ก็สิว่ามาแต่เช้า
มันสิเลียนลง
<laughs> เอาอาบเอาอาบมาเมียแล้ว
นั่งลงนั่งลง ถ้าจะเล่นนั่งลง
อาบอาบแก้ผ้าอาบ
เล็กหน่อยเล่นน้ำ
อย่าแก้ผ้ามันไปล้างตนตัวมัน
เบิ่งอย่าเผลอได้จักหน่อย
มาอาบ
เอาวิ่งมา
เพิ่นก็บ่ไปขึ้นสุดๆ
มาเสียรถไปเห็นอีกบานนึงอยู่
ขึ้นอีกขึ้น ขึ้นอีกเที่ยนึงกัน
ระวังหอยระวังไม้เอาไม้ออกนั่น
พอแล้วลูกมันมันอันตราย
พอแล้วพอแล้ว
มันอันตรายอันตราย
มาครับบาทนี้คือบ่ ได้หมกหนึ่งเลยนี่
ไปเฮ็ดยางไว้ไปเฮ็ดยางไว้
เอาไปกินแบบไหน
หมก อันนี้ไปยืมเพิ่นมาวันนี้มันมันขาดครับเพิ่นเอาไว้หนูจอ
แล้วข่อยสิไปยุ่มนี่ดีอื่นเฮามาสอนเลย ตะเสา บ่อนไม่ได้แก้วเลยเฮา
ลมใส่น้ำ
ระวังเหยียบ
โอ้ยปานเขาเฮง
หอยเด้อ
เฮ้ยมาเนาะ
ว่า
คือครับคืออยู่
ยุบหน่อยนึง
ยุบหน่อย
อีกบาทนึง
สวด
ฮะ
บอกว่าก็เลยพาไปถึงก็เป็นมือ
แม่นบ่
อืมพระเจ้าสอนเบิดมือเบิดพระเจ้า
ลงขึ้นไปว่าบาทละถ้วยพุติ
อีก
โอ้ยคนมันขาดเขาเนาะ
ลงอีกแยกสองบาทขึ้นเมียเลยเนาะ
เห็นว่าอุ้มไปอ่อนเนาะ
ใส่
พุ่น
เฮ้ยพระเจ้าบ่ไปยักเสียจากทางไหน
สุดๆ
นั่นแหละจะพาลงไปเลย
<laughs>
ยุทธชาวบ้านเฮาแห่งที่มีดอก
เออทางวัดทางก็ต้องมี
เอามันบ่เป็นสายเนาะ
ยางยาก
ลมบ่
เออมันเป็นตุ่ม
มันบ่เป็นสาย
ไม่เล่นไม่เล่นนะมันมีหอยมันบาดเท้า
เบิ่งครับ อีกสองบาทอ่ะ สองบาทขึ้นเมียเลยเนาะ
ไปไปลูกค่อยๆอาบน้ำอาบพี่ต้มบอกให้มัน
นกเจ้าไปนอนได้ดุด
นี่ ลอยห้องอยู่นี่นกไก่ล้างนี่
นี่เราห้องอยู่นี่เดี๋ยวนี้ห้อง
นี่นี่เรื่องฟัง
บ่ห้องอยู่นี่เห็นบ่
งาน
พวก
เออนี่ละ นอนอยู่นี่ฟังนี่
คำนะครับ
ตัวสั่งว่าเอามาสี่คนเอากูเหยียบป่าตัวนี้ <laughs> ปลาลุลัดลุลัดอยู่
มีบอมีบอบาทนี้
เจ้าเอาลงไป
นั่งเป็นดีดิสวด เพิ่นว่าหาลังบัด พอหัวเล็กหน่อยครับ
ว่าก็ได้
คือ
แต่มันถือมาสิแต่มันถือ
มันถือมันมาเป็นหมู่ยังวะ
มาเป็นหมู่
อู้ระบาดนี่ก็คืออยู่
มันรับกันมันก็เลยแตกมันก็ใช่อยู่
อืม
อืมนี่แน่
ถือ
กัน
ข้าวเดียวเถอะที
แตกงูแล้วมันจะสึกหน่อย
แต่มันแตกกันเอาไปเฮ็ดบาง
มีบาทหนึ่งบาทสุดท้ายเนาะ นะครับเต็มหมกหนึ่งอ่ะเด้ พอแล้วกินแล้ว
มันก็คงสิถือฉลุดจังมื้อแลงบ่มีคนกวน
มีคนสมควรนั่นแหละ
เออ
อันนี้อันนี้ขวดบ่เท่าที
อันนี้กวนบ่เซาแม่มันก็
ทั้งก้นกันแม่นบ่
แตกงูไปเรื่อยเนาะ
อือ
มันก็แตกกัน
แตกแล้วเขาว่าตืดบนนี้ก็ไปอีกแล้ว
ใกล้ๆปลาลูกคอกที
ไปครับบาทสุดท้ายเขาไปเป็นเลย ติด
สูบ่มีผู้กวนสูก็คงสิได้มันก็สิได้ไป
กุ้งมาถอนกุ้ง
มันก็คงสิได้ขายคือบักตั้มว่า <laughs> มึงสิคู่ไผล่ะวันนี้
สิเปล่า
ไหนก็ตั้งใจ
ถือหมอน
ถือมาสองเงียงมึงสิคู่ไผ
ทางนี้ดิน ลม
ดินคือทาวัดเฮาเลยนี่
เนี่ย
เลิกเลิกเลิก
บุญ ปลาบุยขึ้นครับ
ขึ้นไปบอกว่า
โจมโจม
เป็นลงเลยครับอุ้ย
ผู้ใดว่า
ตายไป
คน
โอ้
โอ้ไม่เคยผู้หญิง
ลูกเคยผู้หญิง
อ๋อ
ใส่เหลือ
มันอยู่บ้านใดมันคือป้าที่เนี่ย
อ๋อเปิดจริงแล้ว
ฮะ
อันนั้นผมไปได้ฟ้องไปต้นบ่
ฮะ แม่นบ่บ่แม่นดอก
งาน ครับบาทสุดท้าย บาทสุดท้ายจะเป็นเอาได้อีกห้อนบาทหนึ่งบุดิน หนึ่งลมครับ
มันบ่มีเด้ค่ะมันลม
แต่โพโพอยู่ บาทสุดท้ายบาทสุดท้าย คือบ่ครับ
มันลมกูจะเปียก
คือบ่คือบ่
เอาขึ้น
มันจะมีไปเบิดสมองเด่นเนาะ
มันมีไปเบิดซุหม้อง หุ่น มันแต่ว่ามันบ่ปานนั้น บ่ปานเด้
นี่ครับบาทสุดท้าย
อือกันกลางเว้นมันก็คงสิงามไป
แต่คำวินกับเพิ่นสอนเบิดมือกับคงได้หลายครับ
หันหัน หันหัน
ก้าวเดียวนี่ครับ
ข้าวเดียว
ก้าวเดียว
ไปค่ำแล้วบักลาบ่ทันกินข้าว
ไปมกหนึ่งพอดี ไปครับบัด เพิ่นเก็บอาวุธ
เอาหันหัน
เพิ่นว่าต้องช่วงบ่ายๆครับ ช่วงแดดแก่ๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
เด็ดแก่ๆกันสิมาเข้าถ่ายคิวเด้บัด
แม่น
คนหลาย
คนหลายครับ มันมีท่าเดียวครับ
อืม
ท่าเดียว มีหลายผืนครับ ต้องต่อคิวกัน เดี๋ยวมื้ออื่นเรามานำใหม่ครับ มื้อนี้เอา
อืม
พอไปหมกกิน เดี๋ยวมื้ออื่นมา สอนถ่ายเบิ่งอีกครับ มื้อนี้ก็
น้ำนี่นะ
ได้หมกหนึ่งครับหมานอยู่ครับ
น้ำ
คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ
น้ำนี่น้ำนี่น้ำนี่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาติดตามกันใหม่ครับ ว่าจะได้หลายปานใดคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
น้ำนี่น้ำนี่
อืม
เขาตั้งอยู่เขาบ่ได้สอนดอก บ่มีผู้ใดฟังสูดอกบัด
<laughs> สวัสดีครับก็ สวัสดีครับ
ไปเสร็จแล้วกลับบ้านกัน